นี่เรากลับมาหลังจากที่หายกันไปนานนะครับ เราอยู่กันที่วัดสันตะนะครับ นะแล้วเด็กๆก็กำลังวิ่งเตะตะกร้ออยู่ครับ
โอ้สาวสวย
เอา เอาบอกให้เตะหน่อยนะ
เฮ้ยเตะหน่อยตา
อยากพาเตะเลย
เตะตรงเขา
น้องพี่เตะตะกร้อนะ อันนี้คุณจะไปซื้ออะไรครับเนี่ย
น้ำหิน้ำโค้ก
เอาน้ำ เฮ้ยตำรวจมา ข้าวเหนียวนิ่ม
ข้าวเหนียวนิ่มว้ายขาวเลย
อ้าว หมูทอด
หมูทอดจิ้มข้าวเหนียวแซ่บ
ร้านนี้เหรอ
ร้านนี้สแกนได้ป่ะไม่รู้
ระวังหมานะเว้ย
หมาเยอะมาก
หมาเยอะมาก
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
โอ้ยรถมาเหี้ยรถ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 ทางหมาลายอยู่ไหนวะ
เอ้าเชอะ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 
โอ้ย
เจ๊เอากล้วยนะฮะ
รับโอนขั้นต่ำร้อยหนึ่งอ่ะ มีสามสิบบาท
มึงจะไปซื้อร้านไหนเนี่ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ยทหารทหาร
หาถือปืนอยากปืนมาบอกเรา
ผมรุบ เอ้ยตกเบ็ดไหนวะ
ร้านเขาไม่รับโอนแต่เขารับโอนแต่ขายขั้นต่ำร้อยหนึ่ง
อ่ะไม่มีเงินสดเลย
ไม่มี
อ่ะ มันต่ำร้อยหนึ่งแล้วซื้อแม่งร้อยหนึ่ง
ต่ำร้อยหนึ่งก็ซื้อแม่งห้าร้อยไปเลย พาพี่ต้องออกกำลังกาย
เออ
มันตั้งตู้ว่าหมุนตู้ตู้นี่ละ
โอนได้ไหมคะ
ฮะ
โอนได้ไหม
ไม่รู้นะลูกป้าก็ไม่รู้มันไม่ใช่ตู้ป้า
เอา
ไม่ไอ้ที่ร้านเนี่ยโอนได้ไหม
โอ้ได้
เอา
ตู้บุญเติมนะครับ
ตู้มันเติมนะเติม
เออ ป้าหรือว่าถามตู้โทรศัพท์
เติมมากี่หลุม
เติมมากี่
เห็น
ตู้นี้มันก็โอนได้ไม่ใช่เหรอ
ถือจออยู่ตู้
เรา
ไม่ใช่ถ้าจะโอน
โทรศัพท์
แต่ว่าเราโอนเงินโอนเงินไปโน่นไปนี่
จ่ายนะ
นึกว่าจะเออนึกว่าเขาจะโอนเงิน
ไม่มีเงิน
อันนี้คนเท่าไหร่ครับ
ไหนลูกสามสิบสองบาท
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่ละนั่นเขา
นั่นทางตู้โทรศัพท์ เห็นถือจออยู่หน้าตู้คุณเติมป้านึกว่าจะโอนเงิน
เอาไปเลยสี่สิบบาท
ไอ้เนี่ยทาทานั่นน่ะป้าหนู ไอ้ปูนเขาจะได้นั่นตา
กิน
สามสิบเท่าไหร่นะ
สามสองลูก
สามสอง
มันจะ คือกว่ากันเขาว่า
เออเฮ้ยบรรยากาศลมเย็นดีเว้ย
ลมเย็นๆแล้ว
กล้วยทอดนะ เออ เข้าทางนี้ได้ไหมเนี่ยรูเนี่ย
อุ้ยไหนๆเขาก็เปิดแล้วเราก็เข้าสิคะ
เออแล้วมึงพากูเดิน อ้อมหน้าวัดมา
ตอนแรกยังไม่เปิด
เฮ้ยไรแมนส่งของนะครับ
แม่ส่งของไอ้ซอส
ไอ้เด็กยังเตะตะกร้ออยู่เลยนะ มันเตะเหมือนเตะบอลกันเลยนะ เฮ้ย มึงจะไปไหนเนี่ย
หน้ามันร้อน
เขาจะไม่ด่าเราใช่ไหม
ใครก็ด่า
ครูเนี่ย
นู่นนะ
ใคร
อย่าคนแก่นั่งก้มอยู่
อ๋อ ตันดึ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 น
ผมนั่งขับรถมา ไม่ใช่ขี้นกขี้นกไม่เหลือง น่าจะขี้เด็กแล้วเขาแซงไปแล้วเหมือนเขาจะ โยนมันเพื่อทิ้งมันเต็มหน้าผมเลยเหม็น
เอา ชื่นใจ เฮ้ย เอากุญแจรถกู เอามาเอามาเฮ้ยมาคืนให้พี่ต้อมเฮ้ยคืนให้พี่ต้อมลูก
เอาเอาเอา มาล้วงอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะครับ
อันนี้กินไม่ได้
อันนั้นม้าอะไรอ่ะ
นี่เขาให้วันเกิดมาเว้ย เขาให้เป็นของขวัญวันเกิดเรากินไม่ได้
ใส่สีแดงมา
ใส่สีแดงแดงนิด
นี่นะครับเขาให้ของวันเกิดมา
เดี๋ยวผู้สาวฟัง
ผู้สาว
วันที่ไปรษณีย์ไทยนะ นครนายก ส่งเร็วทันใจ
รวดเร็วทันใจชิบหายทั้งหมด
เขาจะห่อแล้วเฮ้ยใครทักมา
ใครทักมากู
สวยไหมครับ สวย สวยไหม ส่ง I love you ไป I ฮะ
งานดี
ส่ง I love you
เป็นควาย
แอบเก็บความในใจ
ร้อยเท่าไหร่
อะไร
ไม่มีราคา